โอ้สวัสดีครับทุกท่านกับผมสำหรับวันนี้ครับในที่สุดเราก็ถึงเวลานี้ครับเราจะนำนี่เลยครับ e5 Hayabusa Mark II แล้วก็ Q นิสัน Dr. Yellow นะครับผมชินคาเลียนทั้งสองคันนี้ครับเราจะนำมันมาประกอบร่างเป็นหนึ่งเดียวครับในการทำ Overcross Gattai ครับให้กลายเป็น E5 Mark II Overcross Q นิสัน Dr. Yellow นะครับซึ่งร่างนี้ตามใน story แล้วเนี่ยถือว่าเป็นร่างที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาชินคาเลียนทั้งหมดที่โผล่ในเวอร์ชันอนิเมะเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยเรามาเริ่มประกอบร่างกันดีกว่าครับผมเพราะงั้นก็ลุยกันดีกว่า Overcross ชินคาเลียนโอเคก่อนอื่นครับ เรามาเริ่มจากE5 Mark II ก่อนแล้วกันนะ E5 Mark II ครับเราทำการดึงอาวุธออกก่อนชุบ ชุบแบบนี้ซึ่งวันนี้ครับอาวุธ2ชิ้นนี้จะแยกกันไว้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้น E5 Mark II ครับพับตรงนี้ลงดึงแขนลงก่อนชึบ แบบนี้ทั้งสองข้าง แล้วก็ดึงขาครับ ถอดออกมา แบบนี้ส่วนขาครับเราทำแบบเดิมทุกอย่างนะครับ แกะออก พับตรงนี้ลง ปิดลงมานะครับแล้วก็หมุน มาแบบนี้ตรงนี้พับเข้าไป นะครับ ก็ หมุนเท้าขึ้นยกตรงนี้ขึ้นมา แปะแบบนี้นะครับโอเคแล้วก็พับตรงนี้เป็นอันเสร็จสิ้นขาหนึ่งข้างอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันทุกอย่างนะครับ หมุนตรงนี้พับตรงนี้ขึ้นมา ใส่ลงไปนะครับพับลง พับมาแบบนี้อันนี้ใส่ไปชึบ โอเคฝั่งนี้ เรียบร้อยครับส่วนขาส่วนท่อนบนครับเรามีแค่พับหัวลงอย่างเดียวนะครับแล้วก็ไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันเพราะจุดอื่นเนี่ยมันจะต้องใช้ Dr. Yellow แล้วโอเค E5 Mark II เรียบร้อยนะครับทีนี้ถัดไปครับตัว Dr. Yellow นะครับสิ่งที่เราจะทำการทำเหมือนเดิมทุกอย่างก็คือ ถอด body ออกนะครับแล้วก็ดึงอาวุธออกก่อนหนึ่งชิ้นชุบ ส่วนอาวุธครับเดี๋ยวทำเลยแล้วกันเราทำแบบนี้ครับ เราจะพับตรงนี้ลงดึงตรงนี้ขึ้น แล้วก็นำดาบของไฮบูสะใส่เข้าไป อันนี้ครับก็จะเป็นอาวุธเสร็จสิ้นสมบูรณ์เรียบร้อยโดยที่จับครับจะใช้จับจากตรงนี้ แบบนี้นะครับส่วนนี้จะเป็นอาวุธอีกอันหนึ่งเพราะงั้นเราวางไว้คู่กัน แล้วก็ส่วนท่อนบนของคิวนิซันนะครับเราจะต้อง พับหัวลง แบบนี้อ๋อใช่ต้องกดตรงนี้ลงก่อนชึบค่อยพับหัวลงไม่ติดอะไรใช่ไหม โอเค แบบนี้พับตรงนี้ จากนั้นก็ ดันมือ ก็พับแขนลงไปนะครับชึบ อีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกัน พับ แบบนี้ ปิด แล้วก็เก็บ โอเคเรียบร้อยนะครับส่วนหัวส่วนล่างเรียบร้อยทีนี้วิธีการแปลงร่างถัดไปครับส่วนท่อนล่างเหมือนเดิมครับผมนำขา ใส่ กบล็อกตรงนี้ อีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกันครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ล็อก เป็นอันเสร็จสิ้นอ้อยังสิ พับเท้าขึ้นก่อนเพื่อให้มันล็อกไว้นะครับเราจะได้ขาไม่ชนกันโอเคส่วนท่อนล่างครับเรียบร้อยทีนี้ท่อนบน ครับสิ่งที่จะทำท่อนบนก็คือ ดึงส่วนนี้ออกชุบ พอได้แบบนี้ปุ๊บนะครับ พับตรงนี้มาซึ่งจริงๆ E5 Mark II ผมสติกเกอร์จะหลุดแล้วเดี๋ยวคงต้องซ่อมนะครับยังไม่ได้ซ่อมเลยตั้งแต่ตอนรีวิวคูเลไนเนอะแล้วก็ สอดเข้ามาชุบ แล้วกดลงไป โอเคแบบนี้นะครับแล้วก็ต่อเข้าด้วยกัน เรียบร้อยโอเค จัดอะไรให้เรียบร้อยปิดปืนนะครับโอเคเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับตรงนี้เพราะงั้นส่วนถัดไปครับเราจะมาประกอบเกราะเข้าด้วยกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราใช้หมดทุก part เลยของนกตัวนี้นะก็เดี๋ยวค่อยๆดึงออกทีละส่วนนะครับ ชึบ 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 โอเค ก็ ปีก ไว้แบบนี้ตัวแผงโซลาร์เซลล์อันนี้จะใส่เพิ่มมาด้วยนะครับ โอเค ทีนี้ทีละส่วนส่วนแรกสุดเลยนะครับส่วนคอของนกก่อน คอของนกเนี่ยเราจะพับหัว แบบนี้เห็นไหมนะครับตรงนี้มาจากนั้นเราจะนำมาใส่ที่ตรงนี้ไม่ใช่สิ ตามแมนนวลบอกว่าให้ใส่ไว้ตรงนี้นะครับแต่ใส่ไม่เข้าผมก็แปลกใจเหมือนกัน ลองแบบนี้สิโอเค แล้วก็ติดไว้ที่ตรงนี้ แบบนี้นะครับเป็นอันเสร็จสิ้นการติดอาวุธเก็บอาวุธนะครับแล้วก็ส่วนแขนครับทำเหมือนเดิม ใส่มือ ล็อก อีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกันครับ กางออก ใส่มือ แล้วก็ล็อกโอเค เรียบร้อยทีนี้ หันเอาขาก่อนแล้วกันหุ่นผมจะหล่นละใส่ตัวเกราะเข่าเข้าไปนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยส่งผลในการล็อกไม่ให้หุ่นมันล้มลงมาด้วย นะครับโอเค เรียบร้อยทีนี้ถัดไปครับ หมุนมาข้างหลัง เราจะนำปีก ใส่เข้าไปหนึ่งข้างชึบ อีกฝั่งหนึ่งใส่ปีกเหมือนกันครับ ชึบ สองข้างโอเคทีนี้จุดที่เพิ่มเข้ามาครับ จะเห็นว่ามีแผงโซลาร์เซลล์2อันใช่ไหมครับเรานำแผงโซลาร์เซลล์ใส่ไปที่ตรงนี้ครับ และจุดนี้แหละครับจะเป็นจุดที่ทำให้ E5 Overcross Q นี่ Sun Dr. Yellow แข็งแกร่งกว่า Overcross กันไตตัวอื่นนะครับถ้าไอ้นี่มันติดเข้านะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ติดไม่เข้าหวังว่าฝั่งนี้จะติดโอเคติดเข้านะครับแล้วก็เดี๋ยวซ่อมชิ้นส่วนสักเล็กน้อยชึบ ทีนี้หันกลับมานะครับ ส่วนหัวเราจะใช้2ส่วนอย่างแรก part นี้ครับวางเข้าไปก่อนชึบ แล้วก็ใส่ซ้ำเข้าไป ชึบแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ถืออาวุธครับ เท่านี้ครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับ shinkalion E5 Mark II Over Cross Q นี่ซัน Dr. Yellow นะครับผม ซึ่ง ต้องบอกนะครับว่า ดูเป็นชินคาเลียนที่เป็นร่างสุดยอดจริงๆครับ เพราะว่ามันต่างกับการ Overcross กันไตตัวอื่นครับ คือว่า Cross กันไตตัวอื่นเนี่ยเราจะเห็นแค่มีปีก แล้วก็มีติดเกราะเพิ่ม แต่ตรงนี้ถามว่ามีอะไรครับ เรามีอาวุธที่ถูกอัปเกรดขึ้น เรามีแผงโซลาร์เซลล์ข้างหลังนะครับ แล้วก็คือเรามีการติดอาวุธครบทุกส่วนนะครับเลยทำให้กลายเป็นว่าร่างนี้เนี่ยคือร่างที่แข็งแกร่งขึ้นจริงๆ โดยถ้าเกิดเราเทียบกันกับ E5 Cross ตัว Dr. Yellow ตัวเก่าครับมันจะต่างกันหน่อย ก็คือตัวเก่าเนี่ยครับเหมือนกับ E5 อยู่ตรงกลางและ Dr. Yellow ครอบเอาไว้ อันนี้เนี่ยสลับกันเป็น E5 อยู่ด้านนอก และ Dr. Yellow เนี่ยถูกครอบเอาไว้แทนนะครับผม ซึ่งร่างนี้ครับก็จะเป็นร่างที่เกิดจากการรวมร่างของพ่อและลูกก็คือฮายาโตะแล้วก็โฮคุโตะซังนะครับผมที่รวมจิตใจกันเป็นหนึ่งเพื่อทำเป็นร่างนี้ขึ้นมาครับ โดยแน่นอนว่าร่างนี้ครับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการต่อกรกับ Black Shinkalion Orca โดยเฉพาะนะครับผมทำให้ท่าไม้ของเขาเนี่ยรุนแรงมากๆเลยก็คือ Triple Grand Cross โดยที่ Triple Grand Cross นะครับตาม story บอกว่าเป็นท่าเดียวที่สามารถใช้ยิงสู้กับไคเซซันเดอร์ได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถสู้ได้นะครับว่า Black Shinkalion Orca เนี่ยมีร่างเพิ่มขึ้นมาอีกร่างหนึ่งนะครับผมเป็นแบบนี้นะแต่ว่าเรื่องของอาวุธครับแน่นอนว่ามีอาวุธหลายอย่างครับถามว่าแข็งแกร่งขนาดไหนครับอย่างแรกครับอาวุธในมือตรงนี้ครับสามารถฟันศัตรูนะครับขนาดใหญ่ให้ขาดได้ในการโจมตีครั้งเดียวเพราะงั้นเก่งมากๆครับอย่างที่สองครับความเร็วเนี่ยความเร็วของคันนี้ครับสูงกว่าตัว ชื่ออะไรนะฮับปะคุ ผมจำชื่อไม่แล้วตัว 800ซึบาสะไม่ใช่ซึบาสะสิน่าจะซึบาเมะนะครับเร็วกว่าตัวนั้นอีกครับเพราะความเร็วเนี่ยสูงมากๆนะครับผมแล้วก็ตรงหน้าครับเดี๋ยวซูมเข้านิดนึงตรงหน้าจะเห็นว่าจะมีอันนี้นะครับเราสามารถดึงลงมาได้ครับชึบอันนี้ครับจะเป็นกล้องเวอร์ชันเดียวกับที่ คิวนี่ซันติดไว้นะครับผมโดยกล้องนี้ครับสามารถใช้สแกนสามารถใช้ส่งข้อมูลได้เหมือนกันนะครับรวมถึงสามารถใช้เล็งเป้าเพื่อใช้ในการยิง Triple Grand Cross ได้ด้วยนะครับ ทีนี้ครับส่วนของท่าไม้ตายสุดยอดนะครับแน่นอนว่าท่าไม้สุดยอดก็คือ Triple Grand Cross นั่นเอง Triple Grand Cross ครับจะเป็นการที่ชาร์จพลังเข้าที่แผงโซลาร์เซลล์ข้างหลังก่อนนะครับจากนั้นครับจะกางปืนขึ้นมา 3 กระบอก แล้วก็ยิงเป็นแสงออกไป 3 เส้นครับ ชื่อท่านี้คือ Triple Grand Cross นะครับอย่างที่บอกไปเลย ท่านี้ถือว่าเป็นการโจมตีของชินคาเลียนที่รุนแรงมากที่สุดนะครับถามว่าแรงขนาดไหน แรงขนาดที่ทำให้ Black Shinkalion Orca ครับถึงกับล้มลงไปแล้วต้องเอาจริงขึ้นมาสู้เลยนะครับ เพราะงั้นพลังการโจมตีนี้ไม่ธรรมดาเลย เป็นรองแค่ท่า Ultimate Grand Cross เท่านั้นครับ นะครับแต่น่าเสียดายที่ว่าร่างนี้นะครับในเรื่องเนี่ยผมจำได้ก็คือโผล่มาแค่ 2 รอบเท่านั้น เพราะตอนจบเนี่ยครับอย่างที่บอกไปว่าใช้ร่างที่เป็น E5 Cross Kurenai นะครับผมเพราะงั้นร่างนี้เลยไม่ได้โผล่ในตอนจบ แต่ถามว่าร่างนี้เท่ไหมต้องบอกนะครับว่าเป็นร่างที่เท่มากๆ แล้วผมก็ชอบมากๆด้วยครับ โอเคครับและนี่ครับก็คือการรีวิวประจำวันนี้เลยครับกับ E5 Mark II Over Cross Q นี่ซัน Dr. Yellow นะครับถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel สำหรับใครมีคอมเมนต์อะไรครับ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย